แฟนคลับช็อกฝ้ายสุมิตราร่ำไห้ประกาศพ้นสภาพเป็นสมาชิกวง BNK48 เป็นเรื่องราวที่สร้างความตกใจให้กับแฟนคลับหลายๆคนหลังฝ้ายสุมิตราดวงแก้วหรือฝ้าย BNK48 รุ่นที่ 2 ออกมาโพสต์แจ้งข่าวเมื่อเวลา 1 นาฬิกาวันที่ 19 มีนาคม 64 ผ่าน Facebook ว่าตอนนี้หนูพ้นสภาพจากการเป็นสมาชิก BNK48 แล้วค่ะ จากนี้ไปขอให้ทุกคนติดตามหนูในช่องทางใหม่นะคะฝ้ายสุมิตรา นอกจากนี้ฝ้ายสุมิตรายังได้ไลฟ์ผ่านอินสตาแกรมถึงแฟนคลับทุกคน ฝ้ายสุมิตราเผยว่า ได้ทำหนังสือขอยกเลิกสัญญากับทางบริษัทตั้งแต่ 5 มีนาคม แล้วได้แจ้งไปว่าขอพ้นสภาพ member ในปลายเดือนเมษายน แต่เธอได้รับจดหมายแจ้งมาว่าให้พ้นสภาพทันทีในวันที่ 18 มีนาคม 2564 โดยไม่มี stage gate รวมทั้งงาน two shot และงานกีฬาสี ซึ่งช่วงท้ายคลิปฝ้ายร้องไห้ขอโทษแฟนคลับทำให้ผิดหวังและขอโทษไม่ได้มาบอกลาล่วงหน้าให้ดีกว่านี้สำหรับฝ้ายนั้นเป็นสมาชิก BNK48 รุ่นที่ 2 เพิ่งสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับ 2 จากคณะศิลปศาสตร์เอกภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นหนึ่งในไอดอลมากความสามารถ ทั้งการร้องเพลง เต้น เล่นกีตาร์ และตีกลอง รวมทั้งมีผลงานภาพยนตร์เรื่อง We Where Belong 2019 และละครอย่าง The Underclass ห้องนี้ไม่มีห่วย ทั้งนี้หลังฝ้ายโพสต์แจ้งเรื่องการพ้นสภาพการเป็นสมาชิก BNK48 แฟนคลับจำนวนมากต่างเข้ามาให้กำลังใจและพร้อมจะสนับสนุนฝ้ายต่อไปในทุกๆด้าน โดยมีแฟนคลับบางกลุ่มเรียกร้องให้ต้นสังกัดออกมาชี้แจงประเด็นดังกล่าวด้วย เพื่อความชัดเจนต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้น อย่างไรก็ตามขอเป็นกำลังใจให้สาวฝ้ายด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าว หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ